บิ๊กโจ๊กกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กออกมาโต้ตอบนะ ว่ามีข่าวว่ามีคนไปแจ้งความบิ๊กโจ๊ก ว่าฟอกเงินคดีพนันออนไลน์ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็สำนวนตำรวจก็รั่วไหล นะครับออกมายังโซเชียลเยอะแยะมากไปหมดเลยนะครับ <coughs> นะครับ ความลับในสำนวนการสอบสวนของตำรวจเนี่ยเอาตรงๆนะครับมันใครๆก็รู้ครับ คนใกล้ชิดตำรวจก็ปล่อยออกมานะครับตำรวจเองก็ปล่อยออกมาเอาว่าตรงๆฮะ หลายคดีนะครับไม่ใช่คดีนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำนวนตำรวจเนี่ยมันไม่มีความลับหรอก นะครับนะก็มีทั้งนักข่าวทั้งตำรวจเองก็ปล่อยข่าวให้นักข่าวกรณีบิ๊กโจ๊กก็เหมือนกัน ก็มีข่าวว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มข้อหาฟอกเงินคดี เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรพนันออนไลน์ มินนี่ซึ่งลูกน้องบิ๊กโจ๊กโดนไปแล้ว8คน ก็นะคนใกล้ตัวบิ๊กโจ๊กก็โดนคดีความเรื่อง คดีพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงินโดนกันทั่วหน้า นะครับก็ถ้ามองกันแบบ ชาวบ้านก็คือโดนตัดมือตัดตีนหมดอ่ะ นะเดี๋ยวนี้บิ๊กโจ๊กเดินทางไปไหนไม่มีลูกน้องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าโดนดำเนินคดีข้อหาทั้งฟอกเงินทั้ง อะไรพนันออนไลน์กันหมดนะคนสนิทใกล้ตัว8คนเกลี้ยง นะครับเป็นธรรมดาครับ นะยามมีอำนาจก็ ข้าทาสบริวารเยอะแต่พอหมดอำนาจ วาสนาถึงแม้จะเป็นรองผบ.ตร.แต่นะเป็นรองผบ.ตร.ที่ ไม่ค่อยจะมีอำนาจ <coughs> เป็นรองผบ.ตร.ที่ไม่ค่อยจะมีอำนาจจริงๆคนระดับบิ๊กโจ๊กเนี่ยเป็นรองผบ.ตร.เนี่ยอนาคตเนี่ยถ้าว่ากันตามอาวุโสเนี่ยก็น่าจะอันดับหนึ่งแล้วนะ ก็สมัยหน้าน่าจะได้เป็นผบ.ตร.นะแต่ทำไมทำมานี่กลายจะนะรายงานข่าว <coughs> ก็ทำนองว่าจะกลายเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่า นะซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ลมออกหูฮะ เมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวนะครับ ซัดเต็มที่ บอกว่าคนอย่างผมไม่เคยไปรับเงินจากบ่อนการพนันหรือพนันออนไลน์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามพนันออนไลน์ก็คือตำรวจไซเบอร์ นะครับนะ ทำไมไม่ไปถามตำรวจไซเบอร์นะครับว่าใครรับเงินจาก พนันออนไลน์เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเป็นรองผบ.ตร.ฝ่ายความมั่นคง ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องตำรวจไซเบอร์แต่ผบ.ตร.คนปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้มอบหมายให้ บิ๊กโจ๊กเป็นคนดูแลเขาไม่เห็นแปลกเลยมันคนละขั้วกัน นะ นะครับ <coughs> สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีสองขั้ว คุณต่อศักดิ์กับคุณโจ๊กมันคนละขั้วอยู่แล้วใครๆก็รู้อยู่ มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงและใครจะกล้าไว้วางใจซึ่งคนนะซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นศัตรูของเขา ก็คือโจ๊กกับต่อศักดิ์เนี่ยมันก็คนละขั้ว นะครับวงในเขาก็ลือกันแบบนั้นน่ะจริงเท็จยังไงไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น นะครับมันคนละขั้วกันเพราะฉะนั้นพอคุณต่อศักดิ์เนี่ยเขาเป็นผบ.ตร.เนี่ยเขาก็คงไม่ใช้บริการคุณโจ๊กหรอก นะเพราะว่ามันคนละขั้วกันแข่งแย่งกันเป็นใหญ่เป็นโตในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าไปใช้บริการมันจะไว้วางใจกันได้หรือเปล่าเรื่องอะไรที่มันเป็นความลับมันก็ไม่ได้ก็ธรรมดา เพราะฉะนั้นสองขั้วเนี่ยก็แย่งกันเป็นใหญ่พออีกคนนึงเป็นใหญ่ฝ่ายนี้ก็ต้องดับ นะเป็นรองผบ.ตร.ฝ่ายความมั่นคงแต่ไม่ได้ดูตำรวจไซเบอร์จริงๆต้องดูนะฮะ ตำรวจไซเบอร์ก็เป็นคนของต่อศักดิ์เป็นคนดูแล นะ คุณโจ๊กเนี่ยพูดชัดเจนนะครับว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยคือตำรวจที่ดูแลเกี่ยวกับพนันออนไลน์แต่เหตุใดเนี่ย นะถึงจะมาโยนขี้โยนบาปให้คุณโจ๊กเนี่ยว่าเป็นคนรับส่วยพนันออนไลน์ทั้งที่คนที่น่าจะถูกกล่าวหาว่ารับส่วยน่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์ นะครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยดูแลพนันออนไลน์ทั้งหมด คราวนี้คำพูดของคุณโจ๊กเนี่ยมันก็มีส่วนจริงบ้าง นะครับนะครับเพราะว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะก็ถูกตั้งคำถามว่าได้มีการปราบปรามพนันออนไลน์จริงไหมหรือว่าไปรับส่วยจริงไหมเพราะว่ามีหน้าที่ดูแลแต่พนันออนไลน์เต็มบ้านเต็มเมือง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป นะการจะไปกล่าวหาใครมันก็ต้องมีหลักฐาน นะไม่ว่าจะกล่าวหาคุณโจ๊กหรือกล่าวหาตำรวจไซเบอร์ว่ารับส่วยมันก็ต้องมีหลักฐานนะ แต่เดี๋ยวนี้การดำเนินคดีอะไรกับตำรวจนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังผมได้คุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนเขาบอกว่าพี่เด การดำเนินคดีกับตำรวจเป็นเรื่องยาก ตำรวจหนึ่งเป็นผู้รู้กฎหมาย นะครับนะพอรู้กฎหมายก็รู้ทางหนีทีไล่ดีอันนี้ข้อแรกการดำเนินคดีกับตำรวจยากเพราะหนึ่งรู้กฎหมายก็รู้ทางหนีทีไล่ดีอะไรจะทำให้ตัวเองลำบาก ก็ป้องกันซะนี่ข้อแรก ข้อที่สองตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย นะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทำความผิดกฎหมายขึ้นมาแล้วคนที่จะต้องมาดำเนินคดีกับตำรวจก็คือตำรวจ เพราะฉะนั้น ในเมื่อตำรวจเป็นคนบังคับใช้กฎหมายก็ถ้าคนไหนเป็นพวกเดียวกัน นะครับนะครับสมมติตำรวจทำผิดตำรวจที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือตำรวจที่เป็นพวกเดียวกันก็ละเว้นไม่ดำเนินคดี เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะไปทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าความผิดเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ นะครับความผิดเกี่ยวกับละเว้น นะตบทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยมันโดยทั่วไปแล้วก็รัฐเป็นผู้เสียหายบุคคลอื่นที่ไม่ได้เสียหายก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้ นะอันนี้คืออันที่สอง อันที่สามครับนะไอ้ความผิดเกี่ยวเรื่องพนันออนไลน์หรือฟอกเงินเนี่ย มันเป็นความผิดที่สมยอมกันระหว่างคนจ่ายเงินกับคนรับเงินสมมติตำรวจรับเงินพนันออนไลน์เก็บไปรายเดือน นะครับนะ คนที่จ่ายเงินก็คือพวกเจ้าของ เว็บพนันออนไลน์คือทั้งตำรวจและเจ้าของเว็บพนันมันก็ นะมันก็สมประโยชน์ทั้งคู่เพราะนั้นมันก็ไม่มีพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงได้เพราะไอ้เจ้าของเว็บพนันทำผิดกฎหมายก็ได้ประโยชน์ นะไอ้ตำรวจรับเงินก็ได้ประโยชน์เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่งานปีใหม่ของ ตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็จะมีคนไปร่วมงานเยอะ นะร่วมงานเยอะซึ่งเราไม่รู้ว่า จะมีเจ้าของเว็บพนันไปร่วมงานหรือเปล่า นะครับอันนี้ตำรวจเขาเล่าให้ผมฟังนะ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสมประโยชน์ระหว่างเจ้าของเว็บพนันกับตำรวจที่มีหน้าที่ในการปราบปราม เว็บพนันมันก็ถูกตั้งคำถามว่ารับเงินรับทองสมประโยชน์มันก็หาพยานหลักฐานไม่ได้ นะครับประเด็นต่อไปนะครับตำรวจสมัยนี้เวลากระทำความผิดอันนี้ผม สอบถามมาจากตำรวจด้วยกันนะเขาบอกพี่เดสมัยนี้ตำรวจฉลาดใช้บัญชีม้า นะครับพอใช้บัญชีม้าเวลารับสวยรับเงินผิดกฎหมายก็เข้าบัญชีม้า พอเข้าบัญชีม้าเนี่ยถึงเวลาแล้วสาวไม่ถึง มันสาวไม่ถึงครับ นะเพราะนั้นมันก็พอ เห็นสังเกตตำรวจเนี่ยหรือข้าราชการนักการเมืองเวลาโดนจับตรวจสอบบัญชีผมได้เลยครับ ตรวจสอบเส้นทางเงินผมได้เลยครับเพราะตำรวจเหล่านี้รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัว นะ นั่นเพราะฉะนั้นหลักฐานมันก็ไปไม่ถึงเขาถึงกล้าท้าทายเพราะฉะนั้นบัญชีม้าเนี่ยถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากเรื่องต่อไปเงินที่ได้จากการทุจริตมาเขาก็ไปซื้อพระเครื่อง ซื้อพระสมเด็จ อะไรก็แล้วแต่ซื้อเพชรซื้อพลอยอะไรต่างๆที่มันไม่ต้องมีหลักฐานนะครับนะหรือไปซื้อพวกบิตคอยพวกเงินโทเก้นหรือไม่ก็เอาไปฝังดินหรือไม่ก็ให้นอมินีถือกรรมสิทธิ์แทนหรือไปทำธุรกิจประเภทภัตตาคาร ร้านค้าที่มีเงินหมุนเวียนเยอะๆเช่นเปิดร้านอาหารผับให้มันเป็นการฟอกเงินหรือไม่ก็เอาเงินไปไว้ต่างประเทศที่เขาไม่มีการตรวจสอบเช่นสิงคโปร์หรืออะไรต่างๆอันนี้คือหลักๆที่เราจะไม่สามารถดำเนินคดีกับตำรวจได้ นะครับ นะฮะคราวนี้เรากลับมาเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนกล่าวหาว่าทำนองว่าจะถูกดำเนินคดีฟอกเงินเนี่ยจริงเท็จอย่างไรนี่ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน นะการปล่อยข่าวออกมาก็คือต้องการ ทำลายคุณโจ๊กอยู่แล้วแต่ว่าคุณโจ๊กจะผิดหรือถูกอยู่ที่พยานหลักฐาน นะไม่ว่าคุณโจ๊กจะพูดเก่งแค่ไหนแถลงข่าวทุกวันรู้จักนักข่าวเยอะ นะรู้จักนักข่าวคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆก็ไม่ทำให้หลุดคดีได้การที่คุณโจ๊กเนี่ยจะหลุดคดีได้ก็คือหนึ่งคุณโจ๊กไม่ได้กระทำความผิด นะครับถ้าไม่ได้กระทำความผิดไม่มีเส้นทางเงินไม่ได้สั่งให้ลูกน้อง8คน โอนเงินจากบัญชีม้า ไปเข้าบัญชีตัวเองบัญชีพ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆสมมุติว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้สั่งการให้ลูกน้องโอนเงินจากบัญชีม้าซึ่งเป็นบัญชีที่ได้ เงินมาจากการกระทำความผิดพนันออนไลน์ นะสมมุตินะถ้าไม่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงก็ไม่มีใครดำเนินคดีได้ นะครับไม่มีใครดำเนินคดีได้แต่ถ้าคุณโจ๊กเป็นคนสั่งการให้กับลูกน้อง8คน นะซึ่งใช้บัญชีม้า และเงินนั้นเป็นเงินได้มาจากพนันออนไลน์และโอนเข้าบัญชีญาติพี่น้องพ่อแม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ารักษาตัวค่าเงินเดือนพ่อแม่หรืออะไรถ้าแบบนี้ คุณโจ๊กก็เหนื่อยหน่อย นะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมก็รู้ลึกๆมาอยู่นะว่าคดีนี้ นะ มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมรู้รายละเอียดลึกแต่ขออนุญาตไม่พูด นะครับนะไม่พูดแล้วกันเอาเป็นว่าถ้ามีหลักฐานว่าคุณโจ๊กไปสั่งการนะ สั่งการให้ลูกน้องเนี่ยเอาเงินในบัญชีม้าไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบ้านค่ารักษาตัวพ่อแม่จ่ายเงินเดือนคนในครอบครัว เป็นค่าใช้จ่ายนู่นใช้จ่ายนี่ถ้าแบบนี้คุณโจ๊กก็ตกที่นั่งลำบาก ผมบอกเลยนะตกที่นั่งลำบากแต่ถ้าเกิดไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่มันจะมัดหรือจะเชื่อมโยงคุณโจ๊กก็รอด นะครับนะเอาแค่นี้แล้วกันว่าคุณโจ๊กจะรอดหรือไม่รอดอ่ะผมก็รู้ข้อมูลมามากพอสมควร นะครับแล้วก็เรื่องคดีคุณโจ๊กเนี่ยมันว่อนโซเชียลเลย สำนวนว่อนโซเชียลเต็มไปหมดอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยอ่ะ นะก็เดาได้ไม่ยากหรอกคนที่ปล่อยสำนวนว่าคุณโจ๊กโดนแจ้งความอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มอีก 4-5 คนเนี่ย มันเดาไม่ยากว่าใครเป็นคนปล่อย มันก็คือฝ่ายตรงข้ามก็คือนะการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีสองขั้ว ขั้วคุณต่อศักดิ์ผบ.ตร.ปัจจุบันกับขั้วคุณโจ๊ก นะอันนี้มันตรงไปตรงมาครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับไม่ใช่เรื่องแปลกแต่โจ๊กจะติดคุกหรือไม่อยู่ที่พยานหลักฐาน ไม่ใช่พูดดีปากดีอะไรไม่เกี่ยวนะ แต่คุณโจ๊กบอกว่าพวกนี้เป็นนักประพันธ์แต่งละคร เล่านิทาน นะ ใส่ร้ายคุณโจ๊กคุณโจ๊กก็ว่าไปแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คุณโจ๊กจะรอดไม่รอดอยู่ที่พยานหลักฐานผมพูดแค่นี้ นะแล้วก็ แหล่งข่าวต่างๆเนี่ย ที่ผมได้ทราบมาเนี่ยอัยการเนี่ยที่ดูแลคดีนี้เนี่ยเป็นถึงอธิบดีอัยการ นะก็เป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่ นะในวงการอัยการเขาเรียกว่า เป็นอัยการระดับเทพนะชื่ออัยการแดงเท่าที่ผมทราบมานะเขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่เก่งนะตอนสอบอัยการรู้สึกรุ่นนั้นมีคนได้แค่6 คนหรือไง นะระดับเทพเป็นคนเก่งตรงไปตรงมาวิ่งเต้นไม่ได้ล้มคดีไม่ได้แล้วก็มีข่าวข่าวว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปถ่ายรูปอะไรเขาและจนไปข่มขู่อัยการซึ่งลูกน้องบิ๊กโจ๊กและบิ๊กโจ๊กก็บอกแล้วว่าไม่ได้มีการข่มขู่อัยการแต่อัยการก็มองว่าเป็นการคุกคาม นะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อคนที่สอบสวนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มมีกรณีพิพาท กับลูกน้องโจ๊กเพราะฉะนั้น คุณโจ๊กก็เหนื่อยหน่อยบอกแค่นี้แล้วกัน เหนื่อยหน่อย นะเส้นทางในการเป็นผบ.ตร.ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะก้าวแรกก็คือต้องผ่านคดีความต่างๆไปให้ได้ก่อน นะครับต้องผ่านไปให้ได้ก่อนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องบัญชีม้าฟอกเงินหรือไม่ถ้าผ่านไปได้ก็ไปถึงขั้นที่จะไปทำยังไงถึงจะได้เป็นผบ.ตร.คือผมดูแล้ววิบากกรรมแกเยอะ นะวิบากกรรมคุณโจ๊กนี่เยอะคราวก่อนก็โดนเด้งไปอยู่ที่สำนักนายกปี2 ปีแล้ว เกือบตายทีแล้ว ก็รอดมาได้แต่คราวนี้ก็ดูแล้วครับว่าคุณโจ๊กจะรอดไหม นะครับนะตำรวจที่สอบสวนจะว่ายังไงปปช.คณะกรรมการปปช.ชุดใหม่ จะว่ายังไงเพราะว่าคุณสุภาก็เกษียณไปแล้ว ซึ่งข่าววงในอะไรต่างๆก็บอกว่าคุณสุภารู้จักกับคุณโจ๊กหรือเปล่าอะไรไม่รู้แต่คุณสุภาก็เกษียณไปแล้ว นะครับ <coughs> นะครับก็ดูกันไปนะครับว่า คดีนี้ตำรวจจะแจ้งข้อหาคุณโจ๊กไหมแล้วก็พยานหลักฐานจะไปถึงคุณโจ๊กไหมหรือว่าคุณโจ๊กโดนใส่ร้ายหรืออะไรต่างๆหรือปปช.จะว่ายังไงจะรอดคุกตารางหรือไม่ หรือว่าคุณโจ๊กโดนกลั่นแกล้งก็ดูกันต่อไปแล้วก็ดูกันกลางๆยาวๆนะในชั้นนี้ก็ยังถือว่า บิ๊กโจ๊กก็เป็น เขาเรียกอะไรยังไม่มีคดีอะไรต่างๆนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าอะไรๆก็ไม่แน่นอนนะครับ ไม่แน่นอนนะครับใครทำอะไรไว้ทำผิดกฎหมายไว้วันหนึ่งหมดอำนาจ นะน้ำลดตอผุด นะน้ำลดตอผุดผมพูดสั้นๆนะถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่า พุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่าถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไร นะเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับ